สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสีที่เอ่อ เป็นสีสีโทนเย็นเนาะนะครับก็เป็นสีที่ที่ใช้ในด้านของ corporate นะครับในด้านขององค์กร เพราะว่าเป็นสีที่ดูแล้วน่าเชื่อถือนะครับ ดูแล้วน่าเชื่อถือน่าไว้ใจนะครับดูแล้ว เป็นระเบียบแบบแผนอย่างเงี้ยนะครับคือคือ สามารถที่จะไว้ใจได้นะครับดังนั้นพวกบริษัทองค์กรเนี่ยนะครับก็จะใช้สีน้ำเงินเป็นส่วนมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะดูมันจะตรงข้ามกับสีเหลืองไงนะครับสีเหลืองมันจะดูเหลาะแหละดูเด็กๆดู ให้งานไปแล้วจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับดู professional นะครับดู professional นะครับดูเป็นมืออาชีพนะครับงั้น ธุรกิจที่เหมาะนะครับก็เนี่ยครับพวกบริษัทบัญชีบริษัทประกันนะครับธนาคารนะครับ พวกบริษัทการเงินนะครับ การสื่อสารนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินก็จะมีในด้านของการสื่อสารด้วยนะครับในด้านของเทคโนโลยีพวกคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับก็จะใช้นะครับในด้านของสีน้ำเงินนะครับสังเกตดู Microsoft นะครับก็ใช้สีน้ำเงินนะครับเพราะว่าจะเป็นมันจะสื่อในด้านของความเชื่อถือในด้านของของเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับพวก พวกเครื่องไฟฟ้านะครับบริษัทเครื่องไฟฟ้าดังๆหลายบริษัทก็ใช้เป็นโลโก้เป็นสีน้ำเงินนะครับเราไปสังเกตดูนะครับ โอเคนะครับก็ที่อาจารย์ย้ำนะครับก็คือว่าต้องใช้นะครับสีที่มันตรงกับธาตุสีของเรานะครับซึ่งนะครับในในการวิเคราะห์ระดับห้าเนี่ยครับก็คือเป็นการวิเคราะห์ใน บนอวัยวะของตัวเราเลยนะครับถ้าเกิดเราจะใช้สีดำนะครับส่วนตัวของเรานะครับที่เป็น ดี เอ็น เอ เนี่ยก็ให้เราดูนะครับที่ ขอบตานอกของเรานะครับจะมีสีจะมีเส้นทึบๆอยู่นะครับเป็นสีเป็นเฉดสีดำนะครับอันนี้เป็นสีดำส่วนตัวของเราเลยซึ่งจะไม่มีใครเหมือนเลยนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยนตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็จะสื่อกับพลังจิตใต้สำนึกของเราได้มากที่สุดนะครับก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับก็เป็นสีอายไลเนอร์ด้วยนะครับ ตอบคำถามได้ไหมครับคุณหญิงลี ที่ <laughs> เมื่อกี้อาจารย์บอกไปนะครับ คือถ้าถ้าจับทั้งสองตลาดเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำชมพูกับน้ำเงินนะครับก็เป็นสองอันนะครับก็จะได้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าให้ใช้เฉดที่ตรงกับธาตุสี ดี เอ็น เอ ของเราเนาะนะครับก็เนี่ยครับก็พวกสีดูดซับสีพลังความปังอะไรเนี่ยครับสีการเงินการงานนะครับก็จะมีวิเคราะห์ในระดับนี้นะครับ